ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
ครับ
อืมเดี๋ยวรอก่อน
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ
คนโทรหลายหลายมันไก่เลขออกนะ
ครับรับสายรับสายแทบไม่ไหวเลย
อ่ะสวัสดีโอปอเป็นทางการ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ถามหางวดที่แล้วนาคีน้อยฝันแม่น เพิ่นเลยว่าอยากถามว่าเลขนาคีน้อยตัวใด
เอาเอาให้ดูงวดก่อนก่อนนะครับ
ค่ะนาคีน้อยนี่เป็นไผน้อ
เป็นลูกสาวครับผม
ค่ะแจ้ง เอฟ ซี นาคีน้อยต้นหอมที่ไปรำน่ะคือลูกสาวโอปอพารวย
ครับ อันนี้แก ขอเท้าความก่อนเนาะคือ
เออว่าให้ฟังในเพิ่นฝันอะไรงวดที่แล้ว
แกแกฝันว่ามีคนมาเต็มบ้านนะครับมีคนมาเต็มบ้านนะฮะ
ลงรถ
ฝันว่ามีคนมากินเลี้ยงกันเต็มบ้านเลยแกก็บอกบ้านเลขที่ หนึ่งสี่เก้านะครับหนึ่งสี่เก้าผมก็ไปตัดเอา หนึ่งสี่หนึ่งเก้ากลับเอานะครับในนี้นะฮะ ของนาคีน้อยงวด
อันเพิ่น นาคีน้อยต้นหอมนี่ลูกของโอปอนี่ฝันถือแม่นมาจากงวดละค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่ครับผม
งวดนี้งวดที่สี่
ครับแกบอกไม่เยอะนะแกบอกไม่เยอะนะครับ บนล่างแค่นั้นเอง
ถ้าเพิ่นฝันเพิ่นสิบอกกันบ่
แกจะบอก
คือว่าเอามาออกกล้องเนี่ย
แกเขินแกอาย
อยากอายเป็นเช้าล่ะ
ครับบอกแค่ตัวเลขพออ่าเดี๋ยวหนูหนูจะบ้อกพ่อแค่ตัวเลขพอแล้วพ่อก็ไปพูดเอา
โอ
อย่างนี้นะ
อยากอายง่ายเป็นสาวแล้วก็เลยบอกออกแต่กี้ออกคลิปดีดีเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นสาวแล้วอายุ ใช่ใช่
ถ้าบอกคือออก
ตั้งแต่ เด็กๆแล้วครับถ้าเกิดบอกแกถ้าเกิดแกบอกเนี่ยมันจะออก
มันจะแม่น
อืม ครับ
อ่านาคีน้อยงวดที่แล้วฝันว่าหมู่มาเต็มเฮียนบ่
ใช่ ใช่ครับ
บ้านเลขที่เท่าใดของงวดที่แล้ว
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้า นะครับ
อันนี้
สำหรับนาคีน้อย
งวดที่แล้วแต่ว่าเข้าสามงวดแล้ว
เข้าสามงวดนะครับงวดนี้งวดที่สี่ใช่ครับ
งวดนี้งวดที่สี่ เพิ่นฝันบ่ค่ะ
เพื่อนฝันนะครับฝัน แกแกก็จะไม่พูดมากหรอกแกบอกว่าหนูหนูฝันแล้วนะ
อืม
อ่าเลขจะมาตัวนี้นะอย่างเงี้ยเออ
อืม
เพราะว่าแกจะสัมผัสได้อะไรสักอย่างนี่แหละก็เหมือนแกลำอย่างเงี้ยแกก็ลำของแกเองไม่ได้ซ้อมแกนึกอยากจะลำแกก็ลำ
อืม
แล้วแกจะได้โชคถ้าเกิดแกลำ นะครับ
อืมถ้าไม่ไปคือไม่ไปเนาะแบบวัดสามณีนี่แกไม่ไปเพราะว่าแกติดเรียนเนาะ
ใช่ไม่ไปคือไม่ไป ใช่
แต่ว่าคันสิไปนี่ติดเรียนก็ไป
ไปถ้าอยากไป
อืมคันอยากไปแล้วแต่อารมณ์
ตอนนี้แกกำลังจะ อะไรนะอยากเป็นศิลปินแกก็
เออเพิ่นจะเป็นศิลปิน
อ่า แกต้องเนี่ยเอาลำโพงไป เต้นอยู่โรงเรียนทุกวัน
<laughs> เอาเอาไปด้วยเหรอ
ไปไปครับผมลำโพงเล็กนะครับ
โอ้อยากเป็นศิลปิน
อยากเป็นศิลปินแต่ก็ไม่วายบอกเลขพ่อเหมือนเดิม
เอาติดต่อมาเด้อผู้ใดสิเอาลูกสาวโอปอนาคีน้อยต้นหอมไปเป็นศิลปิน <laughs> เออเพิ่นเพิ่นเพลงมักเพลงสไตล์ใดล่ะคะเพิ่นมักสไตล์ใด
<laughs> อ่า อยากเป็นศิลปิน ผมก็ปวดหัวเลย ฮะ นู่นแล้วอยากไปนู่นแล้วเกาหลี
เกาหลีโอ
อยากไปเกาหลีฟรีเสด็จ
้น้องชอบเกาหลี
ให้เป็น ให้เป็นนางรำก็ไม่เป็นอยากจะเป็นศิลปิน
อืมแต่ก็รำให้อยู่
รำให้อยู่ครับ
อ่าเพิ่นฝันจังไดค่ะบัดนี้
เพิ่นเมื่อเช้าล่าสุดนะฮะกำลังจะไปส่งไปโรงเรียนกำลังขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถถอยหลังรถออกไปแล้ว
ค่ะ
พ่อ หนูมีอะไรจะบอก
อืม
พ่ออยากถูกหวยไหม
อืม
นะ
พ่ออยากถูกหวยบ่สิ
ถ้าถูกแล้ว พาหนูไปดูหนัง นะ
โอ้อยากไปเบิ่งหนัง
อยากไปดูหนัง อยากไปดูหนังเรื่องกำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้แหละเออ
อ๋อ
อืม
มักเบิ่งหนัง
ถ้าถูกแล้วพาหนูไปดูหนังนะก็เหมือนแกเคยบอกว่าถ้าถูกตัวนี้ ซื้อรถเก๋งให้หนูได้ไหม
เออ
อ่าสมัยเด็กๆแกแกจะพูดคำนี้ออกมา
อืม
แต่ว่าบางคน ไม่เข้าใจไงคิดว่าเป็นรถเก๋งคันจริงๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อคันซื้อหลายก็ซื้อได้อีหลีเด้อืม
ใช่ซื้อของเล่นอย่างนี้ก็ได้สมัยแกเด็กๆนะครับ
โอ้แต่เป็นเด็กน้อยเนาะเพิ่นสิมีข้อแลกเปลี่ยน
อืม ครับแกก็เลยบอกว่า อยากถูกเลขไหมถ้าอยากถูกเลขเนี่ย หนูจะบอกแต่ว่าต้องพาหนูไปดูหนังนะอย่างเงี้ยครับ แกบอกว่า หนูฝันว่าปู่หนูเนี่ยเสีย อ่าปู่หนูตาย
อ๋อ ครับ
อ่า ก็เลย จอดรถได้ดับเครื่องโดดรถลงมาละทีเนี้ยอืมก็เลยมาถามเบิกทรัพย์ว่า อายุ อายุปู่เนี่ย อายุเท่าไหร่ อืม
น้องฝันว่าปู่เสียบ่
ใช่ อายุ อายุเท่าไหร่ ก็เลยมาถามก็เลยเกิดเกิดพศเนี่ยสองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้า
ครับ
อายุประมาณ หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดนะครับ
ย่างหกสิบแปด อื ม
ถ้าแกบอกแล้วแกจะแม่นเลยนะ
ค่ะหกเจ็ดหกแปด
อ่า หกเจ็ดหกแปด
แล้วบัดนี้ เพิ่นบอกเป็นโตบ่เลขมากเลขหยังมีบ่
เลขมักเลขลอยมานี่แกชอบหนึ่งสามห้าครับ
บอกเลย
มันตรงกับผมเลยนะ มันตรงกับผมเลยนะ
ตรงหมองใดค่ะ
ตรงคือว่าถ้าผมฝันเห็นพระพิฆเนศเนี่ย ส่วนมากมันจะมาสามห้าเมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นพระพิฆเนศใช่
ให้เจ้าฝันบ่ อืม
มันตรงกันไงผมว่าโอ้ใจขึ้นเลยหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า
อ่ะยกให้เบิ่งแหน่จักบาทแหน่
ของน้องต้นหอม อ่า
ฝันเห็นพระพิฆเนศ
ครับ
โอปอบ่ฝันเอง
ใช่ใช่อันสามห้าเนี่ย คือโอมไงสัญลักษณ์โอมเนาะมันเหมือนสามห้าไง รอบนั้นผมก็ได้นะได้เยอะอยู่นะถ้าฝันเห็นพระพิฆเนศไงครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะเป็นแนวทางจากโอปอ
ครับ
คอยเลื่อนเลื่อนมาทั้งผีนะเด้อ
ตัดตัดเล่นเอานะครับผมหนึ่งสามหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งห้า นะครับ ส่วนของต้นหอมนี่มีหกเจ็ดกับหัวก็เป็นเก้าเจ็ดนะครับผม
ทางทางหลังตัวนั้นว่างดีๆเด้อตกทับดิถ้ามันบ่ชนทั้งเทิง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดชอบเนาะจะกลับหัวได้ไหม
เป็นเก้าเจ็ดนี่แหละครับ
อ่า เก้าเจ็ดก็ตัวเดิมหรือเปล่า
ครับเก้าเจ็ดเป็นตัวเดิม
เนาะ
ครับ
อืมเอาไม่ต้องกลับแล้วนะ <laughs> หรือว่าใครอยากกลับก็ลองดูนะครับแต่ถ้าแกได้ฝันเนี่ยก็คือแกฝันแม่นนะ
ครับ ครับ
อ่าฝันแล้วแกจะถูกเป็นประจำนะครับงวดนี้งวดที่สี่นะครับผมสำหรับแนวทางของนาคีน้อยน้องต้นหอม วันนี้มาปล่อยแทนน้องต้นหอมนะครับผมน้องต้นหอมไม่กล้าออกกล้อง
อืมไป ไปไสละมื้อนี่
ไปโรงเรียนครับส่งไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้ว
อืม
ครับ
อืม
เอาที่
เรียนมาตั้งปีแล้วนะเออ
อ่าเอาที่ชอบลูกสาวของเบิกทรัพย์นะครับผม
อืม
ครับ
อ่า
เพิ่นไปโรงเรียน
ขออนุญาตเอฟซี
งวดที่แล้วการ
นะครับ
มักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ย้อนเพิ่นฝันว่าหมู่มาหานั่นน่ะบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าแม่ก็เลยว่าคือตรงกันกับหนึ่งเก้าแม่แท้ได้ว่ะแต่รอบนี้มีตัวตรงบ่บ่มีบ่มีตัวตรงตัวคืออยู่อืม
ครับ พศคนเสียคือสองสี่เก้าเก้านะครับอายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดนะครับเห็นไหมครับ
อืม อันเดี๋ยวเขียนพ่อสอใส่หมองนี่ก็ได้โอ้ปอเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
อ่า เขียนพศสักหน่อยนะครับ
อันหาผู้ถามกับเพิ่นก็ถามอยู่ได้บางทีบางทีพ่อสอเกิดเขียนให้ใส่ตัวน้อยๆทั้งเทิงเลยเนาะ
สองสี่เก้าเก้านะครับผม
งวดที่แล้วนี่น้องต้นหอมบอกใครอยากใครอยากได้ให้ซื้อเอาใช่ไหมครับ
ใครอยากได้ให้ซื้อเอา
อืมพ่อ
โอ้
อืม
สอเกิดอ่ะยกไม้มา
งวดนี้อยากถูกหวยไหมถามนะครับอยากถูกหวยอยากถูกเลขไหม
อืม
ถ้าถูกเลขพาหนูไปดูหนัง
อืม
<laughs> เอาเดี๋ยวพ่อจัดให้ลูก
อืม
<laughs> อืม
โอ้ยสร้างสิได้ไปเบิ่งหนังแท้เนาะบาทนี่
อ่าน้องต้นหอมนะครับผมนาคีน้อย
คือชอบดูหนังบ่ส่วนมาก
ชอบดูหนังชอบดูหนัง
แล้วก็พศนี่สองสี่เก้าเก้าอันนี้ของนาคีน้อยนะคะ
สองสี่เก้าเก้าของนาคีน้อยนะครับ
รอบที่แล้วอุปอเพิ่นกับปล่อยให้นาคีน้อยได้เนอกงวดที่แล้วเจ้ากับปล่อยแม่นบ่
อืม ปล่อยให้ครับหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าค่ะบานมี
ครับ
เอฟ ซี ฝากขนมให้เพิ่นอยู่ว่าถือน้ำนาคีน้อยอยู่ว่าซั่นงวดที่แล้ว
โอ้เอาครับผมรอบนี้
ค่ะ เรียนมาตั้งปีแล้วบัดนี้
งวดนี้ใครจะไปดูหนังกับนาคีน้อยก็ไปได้นะครับผม
<laughs> สิไป
ดูหนังนะครับ
อืม
สองสี่เก้าเก้าหกเจ็ดย่างหกแปดแล้วก็ชอบหนึ่งสามห้าสำหรับต้นหอม
ครับ
นางล่ำสายนาคนางล่ำบริสอบเนาะค่ะนาคีน้อยต้นหอมติดต่องานล่ำงานบวงสรวงได้เนาะค่ะเนาะค่ะเอาค่ะเอาลงได้แล้วโอ้กว่าวันนี้โดนแล้วล่ะอืม
ครับผม เนาะเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะถ่ายคลิปกับไว้พรให้ เอฟ ซี นะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านแน่ค่ะ
ครับผมก็ขอให้วันที่
สิบหกอืม
สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านมีโชคมีลาภทุกท่านนะครับผมปลดหนี้ได้ทุกคนนะครับผม
สาธุ
ครับขอบคุณคร
คัรับผม
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ